สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวในโหมดใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้าในเซิร์ฟไทยภายในวันที่ 18 สิงหานี้นะครับสำหรับโหมดนี้ก็คือโหมด Doomsday 2 นะครับก็มันจะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 10 รอบนะครับก็แต่ละรอบก็เพิ่มความยากไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเขียวๆแดงๆนี้มันคืออะไรอะครับก็ส่วนสีเขียวนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับสีเขียวนี่ก็คือเพิ่มลูกกระสุนนะครับ อาจจะเสียไป 20 แต้มนะครับส่วนสีแดงที่กำหมัดอยู่นี่ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะครับถือว่านี้ดีมากนะครับควรจะเพิ่มไปเยอะๆนะครับผมก็เพิ่มไปก่อนเลย ส่วนเกาะนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นมากครับก็ไม่ต้องเพิ่มไปก็ได้ครับ ส่วนนี้ก็ น่าจะรู้นะมันคืออะไร <laughs> แล้วก็ส่วนสีม่วงๆนั้นคือลูกธนูนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บแต้มก่อนก็คือการยิงศัตรูนะครับ เอาผ่านด่าน2มาแล้วเนี่ย <laughs> เข้าสู่รอบ3แล้วนะครับ นี่แล้วก็ผมมีโล่บาเรียด้วยนะครับโล่บาเรียก็คือการกด H นะครับH อย่างนี้ มันสามารถทำลายศัตรูแล้วก็ป้องกันเราได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากเลยทีเดียวไอโล่บาเรียนี้ต้องรอให้หลอดด้านล่างตรงกลางเต็มนะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มเองนะครับ ไอพวกนี้อึดมากเลยครับต้องเพิ่มพลังโจมตีแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเพิ่มก่อนนะครับโอ้ยลูกหมดลืมดูลูกเลย ต้องกดสีเขียวๆก่อนนะครับ เอาตายตายตายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มลูกก่อน ตายตายอย่างนี้ตาย บาเรียบาเรีย <laughs> โอ้ยมั่วไปหมดมั่วไปหมด รอดได้ไงเนี่ย เกือบตาย ตายดิวะพวกนี้อึดมากเลยนะครับ ลูกหมดอีกแล้ว <laughs> ลูกหมดไวมากอุ้ยตรงกลางเพียบเลยอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า อย่าให้มันเข้า อย่าให้มันเข้า ก็เหมือนเดิมครับก็เหมือน Doomsday ทั่วไปนะครับก็ห้ามให้มันเข้าจุดตรงกลางสีฟ้าตรงนี้ นี้ผมเล่นระดับง่ายนะครับห้ามเข้า80ตัว เดี๋ยวเพิ่มพลังโจมตีไปก่อนนะครับ ไอ้เพิ่มพลังโจมตีนี้มีส่วนมากเลยนะครับ มันสามารถเอาไปยิงบอสช่วงหลังๆได้ สามารถทำให้เราขึ้นที่1ได้ง่ายๆนะครับ <laughs> ตอนนี้พลังโจมตีผมก็เพิ่มแล้วนะครับ70กว่าแล้วเมื่อกี้เพิ่ง60กว่า กด H ได้นะครับนี่อย่างนี้ ถ้าเกิดศัตรูเข้ามาในขอบเขตของบาเรียนี่ก็ตายได้เลยนะครับ มันรุนแรงมาก พวกนี้ไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่ มันไม่ค่อยอึด ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ ลูกจะหมดอีกแล้ว เพิ่มลูกก่อนนะครับ ผ่านด่าน4พอดีเลย นี่ มีแต้ม1,100แล้ว แลกนี้ไป รอบต่อไปเพิ่มเป็น 1,500 นะครับ อ้าว ด่านบอสนี่นะ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ของสัตว์เลี้ยงครับ โดยการกด Z นะ ให้บอสมันอยู่ตรงนิ่งๆเลย นี่อย่างนี้นะครับ ยิงเลย ยิงสบายๆเลย พอ skill หมดก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ชิบหายละ barrier barrier ถอยไปบอส ไงล่ะ ตอนนี้ผมก็ติด slow มากเลยนะครับ เนื่องจากเพิ่งใช้ skill เสร็จ <laughs> บอสได้ครึ่งหลอดแล้ว ลูกจะหมดอีกแล้ว เอ้ยถอย เพิ่มลูกก่อน สีเขียวตรงนี้ บอสจะตายแล้ว รีบยิง รีบยิง เรียบร้อยโดนฆ่าด้วย ไงล่ะ เพิ่มพลังโจมตี อ๋อ ยังไม่ถึงแต้มยังไม่ถึง มา พอจบรอบก็จะได้แต้มเพิ่มนะครับ ได้เท่าไหร่รอบนี้ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ได้รอบละ800นะ บาเรียไปเลย นี่ ไอชิบหายละ ชิบหายละ โอ้ แล้วทีละ800นะครับ ไอบาเรียเมื่อกี้เนี่ย แต่ปืนลูกซองนี้ก็แรงใช้ได้นะครับ ผมชอบเล่นมากเลย ผมว่าแรงกว่า EX อีกอะ <laughs> มาดิ พลังโจมตีเพิ่มแล้วเว้ย ไม่เอาลูกหมด ชิบหาย ช่วยยิงหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน เอ้ย จะตาย ลืมดูเลือดเลย เพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน ใช้บาเรีย ใช้บาเรีย ชิบหาย เจอหมาด้วย อุ้ย มีไอตัวเลื่อยด้วย นี่ ช่วยกันยิงหมาเลยสิ ตอนนี้ผมมีแต้ม 4,000 แล้ว เดี๋ยวผมแลกอันนี้ไปเยอะเลย เพิ่มพลังไปครับ ได้แล้ว อยู่ไหน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าแรงแค่ไหน โอ้ยลดเป็นร้อยครับ <laughs> มาเซ รอบที่7นะครับใช้บาเรียเลยแล้วกันตัวไหนออกมา มา ออกมาสิใช้เลย ตายไวตายไว อุ้ยเยอะเยอะเยอะไปแล้ว พวกนี้ไม่ได้เท่าไหร่ครับมันไม่ทำร้ายเรามันจะวิ่งเข้าไอ้นู้นอย่างเดียวนะ แต่แม่งมีเยอะไง ตายหมดแล้ว <laughs> ไวมาก ฆ่าหมากันฆ่าหมา ช่วยกันลุมยิงค่ะ <laughs> ช่วยกันลุมยิง ตาย รอบที่8แล้วครับ ตัวอะไรออกมา อ้าวตัวนกครับ มาเหอะไม่กลัวหรอกอย่าให้มันบินเข้าตรงนู้นก็พอครับมันไม่ทำร้ายเรานะครับไอ้นกนี้ แต่พยายามอย่าให้มันรอดจากตรงนี้ได้ ยิงไป ยิงยากมากเลยมันบินอยู่เนี่ย แป๊บเดียวก็ตายแล้วเนี่ย <laughs> ถ้ายิงโดนนะ อุ้ยมาเพิ่มลูกก่อน ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ยเพื่อนตาย นี่เราสังหารเองไงล่ะ หมดแล้ว รอบนี้รอบที่9แล้วครับโอ้โห รอบนี้เจอของหนักครับ กดเฮดเลย ใช้บาเรียอย่างเร็วครับ ตอนนี้เฮ้ยมีตัวล่องหนด้วยครับโอ้โห มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ ยิงยิง เอ้ยเดี๋ยวผมไปแลกอันนั้นก่อนดีกว่าแลกปืน ถอยก่อนถอยก่อน แลกปืนหุ้ยแม่งตรงนี้เต็มเลยอะ แลกปืนก่อน ไปแลกแล้ว ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยกันยิงบาเรียบาเรีย โอ้เยอะเยอะ ไอ้เรื่อยไอ้เรื่อย แลกพลังโจมตีมาดีกว่าไอ้ล่องหนนะครับอย่าเนียนอย่าเนียน เองอย่าเนียนเลย แลกมาก่อนพลังโจมตี 3,500 เฮ้ยเฮ้ยติดติด ติดอะไรเกือบตาย ไอ้ล่องหนอย่าเนียนดิ มองไม่เห็นเลย โอ้ยลูกหมดชิบหายละ บาเรียบาเรียบาเรีย บาเรีย โอเคเพิ่มลูก โหเยอะมากครับด่านนี้ โอ้ยหมาอีก ถอยไปไม่มีบาเรียแล้ว Barrier barrier เร็ว barrier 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 เร็วอ๋อลืมไปเรา barrier ไม่มีนี่หว่า ไปกดอยู่ได้ทำไมไม่ออกว่า barrier ไม่ <laughs> หานี่นะ เฮ้ยหมา โอ้ยหมาไล่เรา ชิบหายละ ไป โอเค งั้นเดี๋ยวผมแลกธนูให้ดูนะนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับธนูบอม รอบนี้ก็บอสแล้วแหละด่าน10ผมยิงเล่นแล้วนะ มุมเอาปืนนี่ออกมา เอาบอสหนี ยิงสาดเข้าไป กด Z ครับเพื่อให้บอสหยุดแล้วก็ยิงรัวๆกระสุนไม่จำกัด <laughs> มา ขอขึ้นที่1ครับ ต้องขึ้นที่1ครับ เฮ้ยบอสหลุดบอสหลุด เพื่อ ไอ้บอสนี่คือมังกรนะครับ ดูจากหางกับปีก ยิงไปยิงไป เฮ้ยเฮ้ย บาเลียบาเลีย ลูกจะหมดแล้วครับ ลูกหมดแล้วนะครับ ต่อไปใช้ลูกซองต่อเลย เฮ้ยหลบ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  รอดกด F ทันเอ้าแม่งตาย อะไรวะ ยิงมันยิงบอสยิงบอส ฆ่ามันฆ่ามันเราต้องขึ้นที่หนึ่ง ยิงอย่างเดียวเฮ้ยตัวเฮดไม่มี บาเลียรีบกลับมาเร็วบาเลีย เพื่อนดีมาก เฮ้ยบาเลียบาเลีย นี่ไปบอสไปที่อื่น อย่ามาหาเราเฮ้ยใช้บาเลียไปแล้วนะมาหาเราอีก เดี๋ยวเชอะเดี๋ยวเชอะ อย่า เฮ้ยจะโดนแซงแล้วอะไม่ได้แล้วบอสอยู่ไหน เราต้องขึ้นที่หนึ่งเราต้องขึ้นที่หนึ่ง เราต้องขึ้นที่หนึ่งครับขอที่หนึ่ง ยิงหางมันยิงหางมัน เพื่อนรอไป ชิบหายละ ดีนะไม่ได้ตามเรา เฮ้ย เฮ็ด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 บาเลีย เฮ้ยอยู่ไหน บอสตายสิบอสตายสิ เรียบร้อย ขึ้นที่หนึ่งครับ โคตรหล่อ ได้แรง A ครับนี่สุดยอด ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ขอบคุณที่ดู